ยังอยู่ โอเค เหยียดเมม เอาเลยครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ไอ้อ้วนไม่หิวข้าวนะครับ วันนี้ผมก็ซ่อนยากิโซบะไว้ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะฮะ ตั้งแต่ตอน 5 โมงนะครับ ผมเพิ่งกลับบ้านมาจากการทำการบ้าน ที่บ้านคุณยายนะครับ โอเค ผมขอตัวไปหยิบช้อนก่อน โอเค วันนี้ผมจะมารีวิวยากิโซบะนะครับ ร้านทีสเต็กร้านเดิมนั่นเองที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วนะฮะ โอเค มาเปิดกล่องกันเลย โอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีพวกผักที่มันผัดมาครับ แล้วก็สาหร่ายนะ เส้นโซบะ เนื้อ แครอทนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ยากิโซบะนะครับ กล่องนี้ราคา 55 บาทนะฮะ จากร้านทีสเต็กนะ โอเค มากินกันเลย ตัวเส้นนะครับก็จะ นุ่มนะฮะแล้วก็หวานมันเนาะ เดี๋ยวลองกินกับเนื้อดูนะฮะ ก็ ตัวเส้นที่กินกับเนื้อแล้วก็แครอทนะครับมีความ ลงตัวนะมีความอร่อยที่ ลงตัวนะฮะ รสชาติมันเหมือนกันนะ รสชาติมันพอดีมากินกับผักนะนี่ผักเยอะนะ ดูครับผักเยอะเลยดูดูดูนี่ เห็นปะอุ้ยหน <laughs> หกเลย ก็ ตัวผักก็จะมีความฉ่ำอยู่นะครับก็ยังเป็นผักที่เคี้ยวแล้วมันมีน้ำอยู่นะก็ ถือว่าที่ให้มาเนี่ยถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคานะครับโอ้เหมือนผมเห็นเศษแซลมอนนิดนึงอ่ะมันเป็นเศษฝุ่นแซลมอนนะฮะ เศษแซลมอนนิดนึงนิดนึงนะแซลมอนนิดนึง ทำไมเป็นชิ้นเนี่ยโอ้โหขายดีแน่นอน55 บาทนะ ราคาแค่นี้ เหมือนเขาจะให้เศษแซลมอนมานิดนึง อย่าเรียกว่าเศษเลยมันเหมือนเป็นเศษฝุ่นนะ แต่ก็ไม่เป็นไรอร่อยนะ ก็ถือว่าคุ้มราคานะฮะ เนี่ยหวานมัน หวานก็ไม่ได้หวานมากนะก็เป็น หวาน หวานนิดนึงแล้วก็ มันๆนะฮะรสชาติก็อร่อยดีนะ สำหรับใครที่อยากกินร้านซีสเต็กนะครับก็ ไปดูคลิปที่แล้วเลยนะครับที่ผมรีวิวสเต็กหมูพริกไทยดำนะฮะ
อืมมาเลย เออก็คือรู้ละ
ผมเก็บในหม้อเป็นชั่วโมงนะครับ แต่ว่า ไม่ดิผมซ่อนในหม้อเป็นชั่วโมงนะ แต่ว่าเส้นยังนุ่มอยู่นะ ถือว่าดีมากเลยนะ ก็ ผมขอ ลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดแชร์นะครับ ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย